อยู่ในกันอยู่ในกัน ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนโอ้ยอย่างวะ เรายิงก่อนเขาแท้ๆทำไมเราตายก่อนเขาเนี่ยเราจะเป็นหน่วย sniper ยิงสนับสนุนให้นายเองนะ เอาละเว้ย ยิงอย่างโอ้โห แตกกระจายโอ้ยยังไงยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยตายด้วยเหรอวะน่ะ จะไปไหนโอ้โหฮอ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 ยิงฮอยิงฮอสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะพาเพื่อนมาจัดสเปคคอมอีกแล้วนะครับสเปคคอมวันนี้ก็งบประมาณจะอยู่ที่ สี่หมื่น กลางๆนะครับแต่จัดโปรโมชั่นเหลือแค่ สี่หมื่น ต้นๆเท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะพามาเจาะรายละเอียดสเปคกันว่าสเปคเนี่ยมันได้ราคาเท่าไหร่แล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยลดราคาเหลือเท่าไหร่นะครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูในเรื่องของราคานะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสเปคคอมวันนี้ที่ adpok พาจัดดีกว่าว่ามีสเปคคอมอะไรบ้างและมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยครับสเปคคอมวันนี้เนี่ยมาพร้อมกับจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว refresh rate หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์เลยนะครับความคมชัดจอตอนนี้ก็เป็นจอ Full เอช ดี เป็นจอ gaming นะครับรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync ด้วยนะครับ มีเทคโนโลยีถนอมสายตา มีเทคโนโลยีลด Input Lag ด้วย ผมทำให้เวลาเราเล่นเกมเนี่ย เวลาเรายิงศัตรูเนี่ยมันทำให้มันยิงง่ายยิ่งขึ้น ยิงแม่นยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Panel เนี่ยก็เป็น Panel วี เอ ด้วยนะครับ ก็ช่วยให้เวลาเราเล่นเกมเราดูหนังเนี่ยสีสันมันสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเป็นจอขอบบางก็ดูน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สามารถปรับสูงปรับต่ำได้นะครับนี่ครับ สามารถก้มเงยได้ด้วยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของจอนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของสเปคคอมดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเรามารับชมกันเลย ในส่วนของ ซี พี ยู ของเรานะครับใช้เป็นตัว Intel Core ไอ เจ็ด นะผม ไอ เจ็ด เก้าเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับตัวนี้ก็เหมาะสมมากๆสำหรับเล่นเกม หรือว่าเพื่อนเนี่ยจะเอาไปทำงานตัดต่อเอาไปทำงานสตรีมมิ่งก็ได้เช่นกันนะครับถือว่ารองรับการทำงานที่หลากหลายกันเลยนะครับโอเคต่อมาเมนบอร์ดที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นของ Gigabyte บี สามหกห้า เอ็ม Aorus Elite นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็วัสดุดีมีคุณภาพรองรับการอัปเกรดได้หลากหลายเลยนะครับ สามารถใส่แรมได้ถึง สี่ ตัวนะผมสามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง สล็อตเลยนะครับ ผมก็จะมีใส่ เอ็น วี เอ็ม อี แล้วก็ใส่ SATA อีกสล็อตหนึ่งก็สามารถใส่ เอ็ม ดอท ทู Wi-Fi ได้ด้วยนะครับนี่ตัวนี้ก็รองรับการติดตั้งชุดน้ำในอนาคตนะครับ สามารถใส่กับ Intel Core ไอ เก้า ก็ได้ด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าเมนบอร์ดตัวนี้เนี่ยภาคจ่ายไฟออกแบบมาได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ครับก็เป็นเมนบอร์ดที่ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของแรมนะครับแรมก็ให้มาถึง สิบหก กิก bus สองพันหกร้อยหกสิบหก นะครับ บอกเลยว่าใช้กันยาวๆเลยนะกับตัวยี่ห้อ T-Force Vulcan สี่ นั่นเองนะครับ สามารถทำให้เราเนี่ยสามารถเปิดโปรแกรมได้หลายโปรแกรมได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ เวลาเราจะ live stream เนี่ยเราเปิดมอนิเตอร์หนึ่งจอ เราเปิดเล่นเกมหนึ่งจอเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ ถ้าแรมแปดกิกเนี่ยถ้าเราเปิดโปรแกรมเพิ่มขึ้นมามากๆเนี่ยมันอาจจะมีการ lag นะผมถ้าเรา ใส่ไป สิบหก กิกเนี่ยมันก็ช่วยให้การเล่นเกมการทำงานมันดูลื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของการติดตั้งเกมติดตั้ง Windows นะครับ เราก็ใช้ SSD SATA นะครับ ช่วยให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันทำงานได้ไวยิ่งขึ้น โหลดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเอามาลงโปรแกรมใน SSD เนี่ยมันก็ช่วยให้เราเปิดโปรแกรมได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเราเอาไปลงเกมเนี่ยเกมเราก็กดปุ๊บปุ๊บแป๊บเดียวมันก็พร้อมเล่นแล้วนะครับ กับความจุที่ สี่ร้อยแปดสิบ กิกก็เพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเล่นเกมที่แบบกินสเปคคอมมากๆนะผมในอนาคตเพื่อนๆก็สามารถใส่ SSD เอ็ม ดอท ทู เพิ่มหรือว่าจะใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมาในส่วน power supply นะผม power supply เราก็ใช้ของ Cooler Master หกร้อย วัตต์ แปดสิบ พัทสีขาวนะครับ ก็เพียงพอแบบเหลือๆเลยกับการประกอบคอมเซตนี้นะครับ ในอนาคตถ้าเราจะใส่ สองศูนย์แปดศูนย์ Ti ก็สบายๆเลยนะครับ ถือว่าใช้งานกันยาวๆเลยนะกับ power supply ตัวนี้เนาะ ต่อมาในส่วนของการ์ดจอนะผมของเราใช้เป็นของ Gigabyte สามพัดลมตัวท็อปเลยนะผม อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super สามารถปรับสูตรได้แทบทุกเกมเลยนะครับผมแล้วก็ระบายความร้อนดีมากๆด้วย แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆ ก็คือมีไฟ อาร์ จี บี ที่โลโก้ Gigabyte ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนของเคสคอมพิวเตอร์นะครับผมเราใช้ของ Aero Cool มีพัดลมสองตัวด้านหน้านะครับผมบอกเลยว่าลมค่อนข้างเย็นนะครับ ช่วยให้การระบายความร้อนเนี่ยดียิ่งขึ้น แล้วก็ในส่วนของฝาข้างนะผมฝาข้างเป็นกระจก tempered glass นะผมทำให้เรามองข้างในตัวคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาเพื่อนไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่ารายละเอียดราคาแล้วก็โปรโมชั่นเนี่ยมีอะไรกันบ้างแล้วเราก็จะไปทดสอบการเล่นเกมกันนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ในส่วนของรายละเอียดราคานะครับผมเครื่องนี้ก็ราคาจะอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็ถ้าซื้อคอมเนี่ยงบประมาณ สี่หมื่น นะ จะได้รับเงินคืน สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ถ้าเราซื้อเป็น Intel Core ไอ เจ็ด Core ไอ เก้า ที่ร่วมรายการเนี่ยก็ลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ก็เท่ากับว่าเราได้รับส่วนลดสูงถึง สามพันห้าร้อย บาทกันเลยนะ ก็ถือว่าลดเยอะมากๆเลยนะ พร้อมจออีกด้วยนะ เป็นจอเล่นเกม ยี่สิบเจ็ด นิ้วขอบบาง จอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ด้วย ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ สามารถผ่อนชิวๆได้ตกเดือนละ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง แต่ต้องผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับ ก็ถ้าใครสนใจสอบถามรายละเอียดเนี่ย adpok ก็ทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปแล้วนะครับผมก็แอดไปสอบถามกันได้เลยนะครับ ในส่วนของโปรโมชั่นเก้าอี้ gaming gear ทุกรุ่นทุกยี่ห้อได้รับเงินคืนสูงถึง หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ สามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สี่ เดือนได้เลยครับ และโปรโมชั่นที่ประกอบคอมพิวเตอร์กับ Power Buy ดี ไอ วาย Power Buy Advice นะ ก็งบประมาณ สามหมื่น ถึง สามหมื่นเก้าพัน ได้รับเงินคืน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ประกอบคอม สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นเก้าพัน ได้รับเงินคืน สองพันห้าร้อย บาท ถ้าเพื่อนประกอบใช้ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด กับ Intel Core ไอ เก้า นะผมเพื่อนๆจะได้ส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาท ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะ โอ้โห และถ้าเพื่อนๆเนี่ยประกอบคอม ห้าหมื่น บาทขึ้นไป ได้รับเงินคืนสูงถึง สามพันห้าร้อย บาท และถ้าเพื่อนเนี่ยประกอบคอมพิวเตอร์ใช้ ซี พี ยู Intel i เจ็ด กับ i เก้า ก็ได้รับส่วนลดเพิ่มอีก หนึ่งพัน บาทอีกด้วยนะครับ ก็ได้รับส่วนลดสูงถึง สี่พันห้าร้อย บาท โอ้โห แบบเยอะมากๆเลยนะครับผมเท่ากับเราได้การ์ดจอดีๆ หนึ่ง ใบ หรือว่าได้ SSD ห้าร้อย กิก อีก หนึ่ง อันเลยนะผม SSD ก็จะประมาณ เอ็ม ดอท ทู ห้าร้อย กิก เอ็น วี เอ็ม อี เลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะครับ เปิดขายเฉพาะกิจที่ Power Buy Outlet อุดรธานี Power Buy Outlet ราชพฤกษ์และ Power Buy Outlet ชลบุรีนั่นเองนะครับ เราก็มาทดสอบเกม พับจี เกมแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปลงที่ไกลเพื่อหลีกเลี่ยงการปะทะดีกว่า รู้สึกว่าผมลงทีแรกที่ตายตลอดนะครับ รู้สึกว่าฝีมือตก <laughs> เออว่าจะเก็บไฮไลท์เท่ๆยิงเขาได้สักตัวสองตัวไม่ได้นะครับ ตายตลอดนี่ ผมนี่ต้องไปจับเกม Battlefield V นะ ผมเล่นบ่อยผมชอบมากเลย คือแบบมันตะลุมบอลกันอะแล้วมันยิงแล้วมันผมรู้สึกมันยิงง่ายกว่าเกม พับจี นะเออผมชอบเกม Battlefield V มากกว่าเกม พับจี นะครับอ่ะเรามาเล่นเกมพับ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 จีกันเออไม่มีคนลงนี่สบายโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ปรับเป็น Full เอช ดี Very Low นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจะเร็วแรงแค่ไหนฟ้าบอ่าครับลื่นๆเลยกระเป๋าสิโอ้ปลอดภัยครับ ชิลได้เลยวันนี้สบาย กินยากินยาด้วย ไม่ได้กินนานลืมปุ่มกดแล้วเนี่ยไม่รู้ว่ากดตัวไหน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการปรับตั้งค่ากันเลย การปรับตั้งค่าเป็น Full Screen High นะเออผมปรับเป็น High นี่หว่านะครับ ปรับเป็น High Frame Rate ก็อ่ะหันไปทางไหนดีนะ Frame Rate ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฟรมนะครับ ปรับเป็น High หันไปทางไหนดีครับเพื่อนหันทางนี้ดีกว่าเนาะโอเคครับ ปรับ High ก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฟรมนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างสูง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ map ด้วยนะครับ การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่นะครับ ซี พี ยู ทำงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาผมจะปรับเป็น Ultra กันเลยละกัน ปึ๊บ ปรับ Ultra นะครับ frame rate ก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม การ์ดจอก็ทำงานประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะผมทำงานเต็มที่เนาะ ซี พี ยู ก็ทำงานประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรมกินไปประมาณ เจ็ด กิกนะครับ ส่วน frame rate ก็นิ่งๆเลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เฟรม ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อมาเรามาดูแบบ Very Low กันดีกว่าว่าจะแตะ สองร้อย กันไหมเนี่ย ครับ ปรับแบบ Very Low แล้ว ประมวลผลแป๊บหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เฟรมนะครับ ก็เหลือๆเลยนะครับ กับจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ก็ลื่นๆนะ การ์ดจอก็ทำงานประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มันทำงานได้ไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราปรับเป็น Very Low พอเราปรับเป็น Very Low แล้วเนี่ย การ์ดจอมันก็ทำงานไม่หนักมากนะครับผม มันก็ทำงานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ต่อมาเราจะมาปรับเป็น Low กันดู ปึ๊บ อ่ะเราประเมินผลสักครู่นะครับ ปรับ low ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเฟรมนะครับ การ์ดจอทำงานจาก เจ็ดสิบ ก็ขึ้นมา แปดสิบ แล้วนะ โอเคครับ เราลองขยับกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่เป็นเป็น low นะครับ low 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 เฮ้ย เอ๊ถึงด้วย มีแต่ สองร้อย เฟรมด้วยนะครับอ่ะ เก็บของกัน ก็เล่นได้อย่างลื่นๆเลยนะครับ จอตัวนี้ก็เป็นจอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์สามารถเข้าคู่กันกับเกมแนว เอฟ พี เอส ได้อย่างสบายๆเลยนะครับ เพราะว่าเกมแนว เอฟ พี เอส เนี่ยต้องการ refresh rate จอที่สูงนะผมพอ refresh rate จอที่สูงเนี่ยมันก็จะได้เปรียบศัตรูนะครับ มันก็จะมองภาพในเกมลื่นกว่าทำให้เวลาเราเล็งศัตรูเนี่ยมันเล็งแม่นกว่านะครับผมเพราะว่าการกระพริบภาพเนี่ยมันถี่กว่านะครับทำให้เรามองภาพได้เยอะกว่าจอที่มันแบบ refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับผม อ่ะประมาณนี้ ครับเล่นลื่นๆ smooth มากครับผมภาพ smooth มาก นะครับ เล่นลื่นมากครับผมดู frame rate ก็ นิ่งๆนะครับผม frame rate frame time นิ่งๆเลย วู้ ตุ๊บ อ่ะลองยิงกันสักหน่อยดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปเล่นเกม Warzone กัน ตุ้ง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  ครับเลื่อนๆเลย เป็นไงบ้างครับเพื่อนถือว่าสบายๆเลยนะ เล่นลื่นมากครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อเกม Call of Duty Warzone กันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย อยู่ในกันอยู่ในกัน ว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนว่าไงเพื่อนโอ้ยอย่างวะ เรายิงก่อนเขาแท้ๆทำไมเราตายก่อนเขาเนี่ย อันนี้ผมปรับเป็นสุดนะครับปรับสุดเรามาดูกัน ก็ถือว่ายังโอ๊ยโอ๊ยหุงกูให้กูลงพื้นก็สิวะ หัวปืน หุงสนั่นขนาดนี้แล้วกูจะฆ่าใครได้วะเนี่ย เปี้ยงหัวจะไม่แตกวะเนี่ย เออเอออะไรวะ อะไรอ้าเอ้า เพื่อน ลมขาดป่ะนี่ เอาสักเปี้ยงเนาะใครอยากโดนสักเปี้ยงไหม โอ้โหฝุ่นกระจาย เปี้ยง เสียงอะไรวะ อืมครับยิงสนั่นครับ หาใครไม่เจอเลยครับตอนนี้ โอ้โหปรับสูตร frame rate ก็เป็นร้อยอยู่นะเนี่ย ไปครับต่อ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  ครับอยู่บนฟ้า frame rate ก็ประมาณร้อยเฟรมนะก็ถือว่าโอ้โหก็สูงอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ยทำไมบางคนมันจรวดได้วะมันทำยังไงวะเนี่ย เฮ้ยลงด้วยลงด้วย เฮ้ยเจอกล่องแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครยิงใครยิงใครยิงคอย โอ้ย ตกใจเบิดเลย โอ้ยทำไมซูมช้าขนาดนี้ ฮู้ บอกไงเพื่อนสหายเรามาแล้ว เราจะเป็นหน่วย sniper ยิงสนับสนุนให้นายเองนะ เอาละเว้ย ยิงยังโอ้โห แตกกระจายโอ้ยยังไงยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยตายด้วยเหรอวะน่ะ จะไปไหนโอ้โห ฮอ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 ยิงฮอยิงฮอ โอ้ เห็นแล้วเพื่อนเรามาแล้วเรามาพร้อมกับปืนสั้น ไปนำเลย นำเลยเพื่อนนำเลย go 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 เอ้า เหนื่อยบ่ เจ้าคือนอนจังสั้น โอ้ยปืนกลปืนกลเก็บยังวะ เออเอาหน่อยเอาหน่อย โอเค เอ้า เกิดอะไรขึ้นนี่นี่นี่เรามี sniper เราจัดการให้นี่มีขาตั้งด้วย หัวจะไม่แตกใช่ไหมเนี่ย เอาเพื่อนกูหายไปไหนหมดเนี่ย ไหนไหนไหน โอเคโอเคเราจัดการเองกระสุนสังหารยังไงนะ เห็นไหมวะ เอาละครับเดี๋ยวผมขอหมอบก่อนเดี๋ยวมาให้ดูการปรับตั้งค่ากันนะครับนี่ครับการปรับตั้งค่าส่วนใหญ่ก็เป็น high ก็เป็นปรับสุดนะนะครับ นี่ก็ถือว่า เรียนได้ลื่นเลยนะครับปรับ Ultra Full เอช ดี หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์กับ frame rate หนึ่งร้อย up เลยเราจัดการให้โอ้ยนั่งไงนั่งไงนั่งไง เดี๋ยววะ โอ้โหเสียดายจริงๆลูกหมดแล้ว แปลลูกได้ที่ไหนอีกเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะครับกับเกม Call of Duty Warzone สามารถปรับสุด frame rate เป็นร้อยเลยนะครับการ์ดจอทำงานเต็มที่นะครับ ซี พี ยู ทำงานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าจะ stream ก็ stream ได้นะครับผมโดยใช้ตัว Encode Intel Quick Sync นะครับผมก็สามารถ stream ได้เลยนะครับเพราะว่ามันจะแยกส่วนกันกับตัว ซี พี ยู ประมวลผลเนาะครับก็ปล่อยให้ ซี พี ยู มันประมวลผลเกมไปนะครับแล้วก็ให้ตัว Intel Quick Sync เนี่ย Encode ในการ live stream นั่นเองนะครับ โอ้โหเสียดายจริงๆลูกหมด แรมเครื่องอยู่ประมาณสิบเอ็ดกิกนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย เอาแล้วเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นลูกเดียวกัน ขอปะทะขอปะทะ โอ้ยลูกหมดโอ้โหย โอ้ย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  โอ้โห สนั่นครับอ่ะโอเคครับผมก็ถ้าชื่นชอบนะครับผมสามารถกดลิงก์สั่งซื้อได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถผ่อนได้ด้วยโดยผ่อนผ่านบัตรเครดิตนะครับก็จะมีลิงก์แอดไลน์ไปคุยกับแอดมินนะครับโอเคครับผมผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ